สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ พามา ทดลอง ไดโอดบริด5ขานะครับตัวนี้ 50 แอมป์รับไฟได้ 1,600 โวลต์นะครับ ทางนี้ว่า แผงโซลาร์เซลล์เข้า high volt ทางนี้นะครับ อันนี้ไฟฟ้า อันนี้ไฟ AC เข้า AC ออกมาเป็น DC บวกลบ อันนี้ DC High Volt ลบบวกอันนี้ AC ขั้วไหนก็ได้ ก็จะมาดูว่าเวลาเอาไฟ AC มาเนี่ย เอาไฟ AC เข้ามา ออกบวกออกลบเนี่ยไฟมันจะย้อนกลับ ไปหาแผงโซลาร์เซลล์ได้ไหม จะมาดูวงจร คร่าวๆดูวงจรคร่าวๆก็ ครับนี่นะครับไฟเข้า ไฟเข้า ไฟเข้าวิ่งมานี่มาออกบวก ไฟเข้าขานี้ก็วิ่งมานี่ก็มาออกที่บวก ไฟเข้าจาก DC High Volt เข้ามานี่ก็ออกมานี่ตามลูกศรย้อนไม่ได้นะ ฝั่งลบ ฝั่งลบก็วิ่งมานี่ ครับเดี๋ยวจะมาลองดูนะว่า เวลาต่อ AC เข้าไปเนี่ย มันจะย้อนกลับ เข้าไปหาแผงโซลาร์เซลล์ได้ไหม ถ้าตามลูกศรมันไม่น่าไปนะเดี๋ยวต้องมาวัดว่ามันมีไฟออกมาหรือเปล่านะ เข้ามานี่วนมานี่ออกบวกย้อนมานี่ไม่ได้ครับจะย้อนออกมาออกช่องนี้ก็ไม่ได้เส้นนี้ก็ไม่ได้ อันนี้ก็จะย้อน ออกได้ทางเดียวจะวนย้อนกลับมาออกนี่ก็ไม่ได้นี่ก็ไม่ได้ของโซลาร์เซลล์ เข้ามานี่นะก็จะย้อนถอยหลังกลับไปออกที่ไฟฟ้าก็ไม่ได้นะเนี่ยกลับยังไงก็ย้อนไม่ได้ครับเนี่ย ย้อนไม่ได้ ไฟฟ้าเข้ามา ก็ต้องวิ่งวนมานี่แล้วมาออกนี่จะถอยหลังย้อนกลับไปที่แผงโซลาร์เซลล์ก็ไม่ได้นะครับย้อนมาไม่ได้เพราะว่ามัน ตามลูกศร แต่ถ้าทางลบ ไม่รู้ว่าไฟจะมาได้หรือเปล่านะก็ต้องลองดู เพราะฉะนั้นเวลา ใช้กริดกูเนี่ยร่วมกับแผงโซลาร์เซลล์เวลาทำความสะอาดแผงมันจะอันตรายหรือเปล่านะก็จะให้ดีก็ต้อง ปิด ระบบ AC ก่อนเราเอาน้ำไปฉีดหรืออะไรไปล้างแผงอะไรเงี้ยก็กันไว้ดีกว่าเดี๋ยวลองมาวัดดูนะว่ามันจะมีไฟย้อนไปไหม ครับต่อสาย ระบบ AC 220 โวลต์เข้าไปเดี๋ยวจะออกเป็น DC กระแสตรงนะออกที่บวกออกที่ด้านลบ อันนี้ เดี๋ยวเราจะมาลองว่าแผง ที่ต่อแผงเนี่ยอันนี้ขั้วลบขั้วบวกเราจะไม่ใช้ไดโอด มาขนานกันนะเกิดเรามีไดโอดตัวเดียวเนี่ยใช้ร่วมกันได้ไหมไฟจะย้อนกลับไปที่แผงหรือเปล่านะ ครับบาง เพื่อนสมาชิกก็ใช้แบบขนานตัวใครตัวมันนะอันนั้นก็กันย้อน 100% เพราะว่าขั้วลบใช้ทางหาก เดี๋ยวจะมาลองว่าถ้าเกิดเรามีไดโอดตัวเดียวเนี่ยเราเอาแผงโซลาร์เซลล์เข้าเนี่ย ไฟมันจะวิ่งวนกลับไปที่แผงโซลาร์เซลล์เราได้ไหม ครับ ไฟมา245นะครับ เสียบปลั๊กใกล้หม้อแปลงนะใกล้หม้อแปลง เสียบปลั๊กเข้าไปแล้ว ตอนนี้ มีไฟมาแล้วนะ นี่นะครับ เปิดไฟ อันนี้ไม่ต้องปรับ มิเตอร์ก็ไม่ต้องปรับเป็น AC-DC นะจะได้ไม่งง ครับมีไฟมาแล้วนะครับ249นะไม่ตรงกับตัวโน้นนะคาดเคลื่อน ครับ249อันนี้ผมจะไม่ปรับแล้วเนาะเพราะว่ามันเป็นออโต้224นะครับไม่ครบวงจรนะไม่ได้ใส่ capacitor จาก245ลงมาเหลือ224นะครับไม่มี capa ก็อยากจะรู้ว่า ไฟ AC เนี่ยแปลงมาเป็น DC แล้วนะ เดี๋ยวมันจะย้อนกลับไปที่แผงโซลาร์เซลล์ได้ไหมถ้าเกิดเรามี ไดโอดบิด5ขาเนี่ยใช้ตัวเดียวนะเราจะเอาแผงเข้าเนี่ย ครับผมจะวัด คู่นี้นะ ว่ามันจะมีไฟ ว่ามันถ้ามันย้อนได้มันต้องมีไฟนะครับ แบบนี้นะ ไม่มีเนาะ ครับ ไม่มีไฟมา ไม่มีไฟนะครับ ถ้าเราเอาแผงเข้ามันก็วิ่งไปวิ่งจากนี่มาเรามาออกนี่ไงวิ่งจากนี่มาเรามาออกนี่ตามลูกศร ก็ออกนี่ ครับไม่มีไฟนะครับไม่มีไฟที่จะมาออกได้อันนี้ยังไม่ครบวงจรนะ 225 ไม่ต้องปรับนะครับ เพราะว่ามันเป็น DC ลองกลับขั้วนะ ชึบ มันก็ขึ้นสัญลักษณ์ลบ อันนี้ AC เข้า มือเดียวนะครับ ก็จะบังสายหน่อย 249 250นะ แบบนี้นะครับ ลองอีกทีว่ามีไฟย้อนมาไหม อันนี้ขั้วบวกนะ นี่ขั้วลบ ครับ ไม่มีไฟมานะครับ เพราะว่าขาเข้าถ้าเอา DC High Volt เข้านี่ เข้านี่มันก็ต้องวนออกมานี่นะ แล้วก็ออกนี่ วนไปทางนี้ จะย้อนไปออกทางการไฟฟ้าก็ไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นลูกศรวิ่งวนตาม กับวงจร ตัวนี้นะครับเนี่ย แต่ถ้า ใช้งานจริงๆกลัวอันตรายก็ เวลาจะทำความสะอาดแผงหรือขึ้นไป ปรับปรุงสายอะไรก็ต้องเอา ไฟ AC ดับก่อนก็จะปลอดภัยกว่านะ มันอาจจะรั่วไหลไปได้เนาะ ครับเดี๋ยวเราจะมาดู ที่มันครบวงจรนะ ที่มี capacitor ระบุไว้ตามนี้นะ นี่นะครับ เดี๋ยวจะพ่วง capa เข้าไปให้มันครบวงจรนะครับ อันนี้เอาปลั๊กออกไปแล้ว พ่วง capa เข้าไปนะครับ ครับเช็คสายดูทางลบ capa นี่ขนานนะ ไม่ใช่อนุกรมขนานกัน นี่ลบก็เข้าลบนะ ครับเส้นนี้ บวกก็เข้าบวกนะครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวจะปล่อยไฟ 220 โวลต์เข้ามา เมื่อกี้นี้มันได้ 200 จาก 245 250 มันได้แค่ 225 นะ มันลดลงนะ ถ้าไม่มี capacitor เดี๋ยวเสียบปลั๊กนะครับ ปล่อยไฟเข้ามา ปล่อยไฟเข้ามาเรียบร้อยมาวัดดูอีกทีนะครับ จะได้เท่าไหร่ นี่ครบวงจรแล้วนะ อันนี้ไฟมาไฟกระแส สลับมาแล้วนะครับ AC 249 นะครับ 249 โวลต์ มิเตอร์นี้ไม่ต้องปรับเนาะ เป็น auto ราคาถูกนะ ครับ มา352ครับในครบวงจรมี capa แล้วนะครับ เนี่ย มี capacitor แล้ว ไฟก็จะเพิ่มมาเป็น352นะครับ ถ้าไม่มี ไฟมา245ก็จะเหลือ225ก็ตกไปเยอะนะถ้าจะ ทดลองดู ซิว่า ไฟมา300กว่าในไฟจะย้อนได้ไหม ขั้วนี้นะ คนนี้กับขั้วนี้นะครับ ก็ไม่มีนะครับ ไม่มีที่จะย้อนวิ่งกลับไปหาแผงนะ หรือว่าการใช้งานจริงๆก็จะให้ปลอดภัยก็ต้อง ต่ออีกแบบหนึ่งก็ได้นะตัวใครตัวมันแบบขนานกันนะครับ แต่อย่างนี้ผมทดลองดูแล้วมันก็ไม่มานะ มันก็ไม่มีไฟนะครับเนี่ย ไม่มีนะครับ ไม่มีไฟ อย่างนี้ บวกลบอีกทีหนึ่ง352เป็น DC อันนี้ AC 246นะครับ ดึงปลั๊กออกนะ ตัวนี้ตัดไฟ AC ไปแล้วนะครับ ใส่คาปาต้องระวังนะ ไฟ AC ไม่มีแล้วนะ เราจะมาวัดด้าน DC ยังมีไฟตกค้างอยู่ไหมยังอยู่นะเนี่ย340จะลดลงเรื่อยๆนะ ไฟ AC ไม่มีแล้ว ไม่มีแล้วนะครับ ว่าตัวนี้มันก็เหมือนเก็บประจุไฟเข้าไว้ใช้ช่วงแดดอ่อนหรือช่วงไฟตกได้นะช่วยได้อันนี้ ขนาดดึงไม่มี AC แล้วนะ135นะครับ ตอนนี้ดึงปลั๊กออกไปแล้ว นี่นะ ไม่มีไฟฟ้าเข้ามาแล้วนะไม่มีไฟ AC แล้ว ด้าน High Volt DC ย้อนหาแผงไหมไม่มีไปนะครับ เพราะไดโอดมันก็เรียงตามลูกศรอยู่แล้ว นี่ดึงปลั๊กไปพักใหญ่แล้วก็ยังมีไฟนะอันตรายอะเนี่ย ตัวนี้เก็บเขาไว้นะครับ ไม่ใช่ว่าดึงปลั๊กออกแล้วไปจับ นี่ไม่ได้นะช็อตนะเนี่ย300กว่าโวลต์ ครับก็มาทดสอบทดลองดู การต่อ พอเรามีตัวเดียวใช้แบบนี้ก็เลยลองมาวัดดูนะทดลองดูว่ามันจะย้อนไหม ก็ทางนี้มันก็ย้อนไปนี่ไม่ได้อยู่แล้วแผงเนี่ยมันย้อนกลับไปหาไฟฟ้าไม่ได้อยู่แล้วมันมานี่มันก็วิ่งมาออกนี่อย่างเดียวนะ มันจะย้อนกลับมานี่ไม่ได้ทางลบ วัดดูแล้วมันก็ไม่มีนะ ขอบพระคุณนะครับที่ติดตามมาทดสอบทดลองดู